อืมอันนี้รถใครมาจอดตรงนี้นะ จอดก็ไม่ต้องซองนี่ต้องใจแฟตซองซะหน่อยแล้ว อืมอะไรมีอะไรเปล่าอะโดโรก็ก็ก็นมัสเตจ้าไอ้นี่มาทำอะไรกันจ้าตอนนี้จอดรถเกินห้านาทีนี่จะเสียค่าที่จอดรถนะ อี
ฮะ
เวอร์อีนี่ไปก็ได้จ้ายังไม่อยากกลับไปหานารา นารายตอนนี้นะ <laughs> ไปแล้วบายบายนะ
เด็กกว่า แปดสิบ คนที่ผ่านเข้ามา ก็ดูแล้ว ว่ามีท่าทีว่าจะต้องฝึกอีกเยอะ กว่าที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
ที่นั่งสำหรับ แฟมิลี่ รุ่น สิบ ของพวกเรา
แฟมิลี่ของพวกเรา จะรับแต่คนแข็งแกร่งเท่านั้น และพวกเขาจะต้องผ่านแบบทดสอบของพวกเราให้ได้เสียก่อน
งานของพวกเรา เป็นงานที่ทั้งโหด หิน ในบางครั้ง มือของพวกเราก็ต้องแปดเปื้อน เด็กที่จะมาอยู่กับพวกเรา จะมาเหยาะแหยะไม่ได้เด็ดขาด
<laughs> ไม่มีหรอกนะ ที่เข้าแฟมิลี่ของเราแล้วจะสบาย ได้ไปนอนตีพุงพักผ่อนหย่อนใจ <coughs>
ต้องพร้อมรับแรงกดดันอันมหาศาลให้ได้ และต้องผ่านแบบทดสอบ ของ แฟมิลี่ ของเรา
ต้องเป็นคนที่มีความละเอียด รอบคอบ ทำงานสะอาด ในบางครั้ง ถ้ามีคนใน Family ทำงานผิดพลาด ก็จะต้องสามารถตามคอยเช็ด คอยล้าง ให้งานออกมาสำเร็จจนได้
แล้วคนที่จะเข้ามาใน แฟมิลี่ รุ่นที่ สิบ คนเหล่านั้น คือใครเหรอครับ
เอาพวงมาเลยครับ อันละยี่สิบแต่ผมขายพี่อันละสองร้อยครับ
<laughs> ไม่เป็นไร คนไทยช่วยกัน เออ
คนที่จะเข้ามาในฟังมึงลี่รุ่นที่สิบคนเหล่านั้นน่ะ
อีนี่เขาเก็บค่าที่จอดรถน้อยจอดรถเกินห้านาทีแล้ว เฮ้ย
แกเป็นใครกัน แกรู้ไหมว่านี่มันที่นั่งสำหรับ Family ของพวกเรารุ่นที่สิบ
อีนี่ไม่รู้ซะแล้ว ถ้าจอดรถที่นี่เกินห้านาทีจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นนะ
ไร้สาระสิ้นดี มันไม่มีหรอกเรื่องเหนือธรรมชาตินะ นี่ ไม่มีอะไร ทำร้ายจิตใจฉันได้ สิ้นนะ ฮะ กระจอกสิ้นดี
ยกเว้นคนที่ทิ้งพี่ไปใช่ไหมครับ แล้วสรุปคนที่จะเข้ามาใน แฟมิลี่ รุ่นสิบคือใครเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดี ฉันจะบอกว่า ฉันบอกนายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่า ไม่มีใคร ตัดสินได้ทั้งนั้น นอกเสียจากเขา
ผมบอกครับป๊าดเฮ้ยจักไปดอกอีหยังฮอดบอกกับบ่รู้เรื่องเฮ้ยเสียเวลาทำมาหากินบ่ฮะอืมจักบาทซะบ่อืมอืมจักเป็นหยังดูย